สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้วันที่ 31 พฤษภาคม 2564 ครับ เวลา 9:50 น.นะครับ OLA Channel จะพาทุกท่านมาดูความคืบหน้าครับการก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีชมพูนะครับ เริ่มกันที่บริเวณ สี่แยกเมืองมีนครับ แนวเส้นทางวิ่งก็ เบี่ยงนะครับ เบี่ยงมาตั้งแต่สถานีเศรษฐบุตรบำเพ็ญครับ เบี่ยงไปด้านทิศใต้ของแยกเมืองมีนนะครับ เพื่อข้ามสะพาน ข้ามแยกเมืองมีนแล้วก็ ตีโค้งเข้า เกาะกลางของถนนสีหบุรานุกิจที่บริเวณนี้นะครับ ยังไม่ได้ถอด โครงสร้างเหล็กชุดเชื่อมต่อคานออกนะครับ ยังไงเรารับชมกัน ต่อเนื่องไป ตามแนวถนนรามอินทรานะครับ ติดไฟแดงสักครู่ครับ สี่แยกเมืองมีนครับ ด้านขวามือคือถนนเสรีไทยนะครับ ด้านซ้ายมือครับโทษครับ <laughs> ด้านซ้ายมือถนนเสรีไทยนะครับด้านขวามือคือถนน อะไรอะสุวินทวงศ์นะครับ นี่คือถนนรามอินทราขาเข้าครับ แนวเส้นทางวิ่งบริเวณนี้ก็ติดตั้งเรียบร้อยครับแต่ว่ายังไม่ได้ถอดชุดเชื่อมต่อคานออกเลยนะครับ สถานีเศรษฐบุตรบำเพ็ญครับติดตั้งโครงสร้างหลังคานะครับแล้วก็มุงหลังคาแล้วครับแต่ยังไม่เรียบร้อยครับ ไม่ได้ผ่านมา อัปเดตพาชมในโซนนี้ก็ราวๆ2 เดือนครับเกือบ2 เดือนไหมฮะ รอบที่แล้วมาช่วง8 เมษายนครับ นี่ก็31 พฤษภาแล้วครับเกือบ2 เดือนนะครับ เริ่มมีการกันพื้นที่ครับที่ริมถนนนะฮะ เตรียมก่อสร้าง บันไดทางขึ้นลงแล้วครับ รามอินทรา86ครับรามอินทรา86ครับ ด้านซ้ายมือครับ วันนี้โชคดีครับท้องฟ้าแจ่มใสครับ บวกร้อนระอุ <laughs> ท้องฟ้าแจ่มใสมาพร้อมกับความร้อนระอุนะ บริเวณก่อนถึงสถานีบางชันครับ การจราจรติดขัดครับ น่าจะติดรถยูเทิร์นด้านหน้าครับ หัวเสาครับ หัวเสาบริเวณนี้ 2-3 ต้นครับ 2 ต้นครับ เป็นหัวเสาแบบไม่ได้เป็นแนวขวางครับ เป็นแนวขนานไปกับเส้นทางวิ่งครับ อ๋อ สถานีบางชันครับ ก็มุงหลังคายังไม่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ด้านล่างครับ ด้านล่างมีการกัน พื้นที่ครับ กันเลนถนนไปเลนหนึ่งครับ บริเวณนี้ครับ กันไว้เพื่อเตรียมก่อสร้าง บันไดทางขึ้นลงครับ ซึ่งก็ต้องมีงานระบบ ท่อร้อยสายไฟด้วยนะครับ ด้านล่างพื้นดินนะใต้ถนนนะฮะ กันไว้แล้วครับ พื้นที่สำหรับก่อสร้างทางขึ้นลงนะครับ มันต้องมีงานเรียกอะไรครับ งานระบบครับที่ต้องอยู่ใต้ดินนะฮะ อาจจะต้องกันพื้นที่ยาวนิดนึงครับ อ๋อ คลิปที่แล้วผมมองว่า มุงหลังคาเสร็จแล้วครับ เสร็จด้านขาออก ถ้ามองจากมุมมองด้านขาออกนี่คือหลังคาเสร็จแล้วครับ <laughs> แต่พอคลิปนี้มองจากด้านรามอินทราขาเข้าเนี่ย ด้านขาเข้าอีกด้านหนึ่งของสถานีเนี่ย ยังมุงหลังคาไม่เสร็จนะครับ แก้ไขในคลิปนี้นะฮะ อัปเดตกันนะคลิปนี้ครับ รอบนี้มีการกัน พื้นที่เบี่ยงช่องจราจรหลายจุดนะครับ นี่ก็ติดเพราะมีการเบี่ยงช่องจราจรนะครับ มีเลนเบี่ยงขวาด้วยครับ เลนเบี่ยงขวานะ แต่ผมไม่เบี่ยงครับขอตรงไปดีกว่าครับ ตรงบริเวณ ปากทางถนนพญาสุเรนนะฮะ ถนนพญาสุเรนอยู่ด้านขวามือครับ บริเวณนี้เขาทำอะไรกันครับ เครื่องจักรทำงานแบบสนั่นหวั่นไหวเลยครับ เจาะพื้นนะฮะ สะพานข้ามคลองบางชันครับผมเนี่ยโครงสร้างเหล็กครับเขาเรียกอะไรคานเหล็กครับยาว พอสมควรเลยครับ นี่ก็มีการเจาะพื้นทำงานท่อร้อยสายไฟหรือเปล่าคาดว่านะครับ